โอตาคุคุงเนี่ย คือว่าฉันไปเจอมังงะอีโรติกที่รสนิยมแปลกๆของนายเข้าล่ะ นึกไม่ถึงเลยนะเนี่ยว่านายจะมีรสนิยมแบบนี้ มิน่าล่ะถึงยังหาแฟนไม่ได้ เป็นเพราะงี้นี่เอง ค่อยยังชั่ว แบบนี้ก็ได้ครอบครองโอตาคุคุงคนเดียวเลยสิ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ถ้าเป็นฉันแล้วก็ ต่อให้มีงานอดิเรกอะไร ฉันก็โอเคหมดนั่นเลยนะ